เด็กน้อยก็เน้นแต่เนื้อไก่ค่ะ เพราะเด็กน้อยกินผักบ่เป็นเนาะค่ะ ก็จะกินแต่เนื้อไก่ ครูบินเน้นหนัง <laughs> หนังไก่ นะคะ ยั่วนะ ฟักทองแซ่บๆ ค่ะ คุณครูบินก็ตักเอาแต่ฟักทองมานะคะ เน้นฟักทองนะคะ เน้นบักอึนะคะ ของแซ่บ แซ่บเด้อค่ะนะคะ มื้อนี้เปลี่ยนมุมค่ะ จากมุมด้านหลังมามุมด้านหน้านะคะ เปลี่ยนมุมนะคะ มื้อนี้ก็ได้ข้าวนะคะ ข้าวมานะคะ ได้ มื้อนี้ก็ได้แกงเผ็ดค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้แกงเอง มีฟักทองนะคะ มีเนื้อไก่นะคะ มีฟักทอง มีเนื้อไก่ เผ็ดฟักทองนะคะ กับคุณครูบินค่ะนะคะ มื้อนี้เฮ็ดเองค่ะ ทำเอง เมนูลงมือทำเองนะคะ หม้อใหญ่นะคะ ครูบินเน้นหนัง <laughs> หนังไก่ หม้อใหญ่นะคะ เฮ็ดให้เด็กน้อยนำ คุณครูก็เฮ็ดเองนำนะคะ เฮ็ดนำ ก็คือทำให้เด็กทานนะคะ ทำให้เด็กทาน รับชมคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาทานข้าวเที่ยงนะคะ มาทานข้าวเที่ยง มื้อนี้เปลี่ยนมุมค่ะ จากมุมด้านหลังมามุมด้านหน้านะคะ เปลี่ยนมุมนะคะ มื้อนี้ก็ได้ข้าวนะคะ ข้าวมานะคะ ได้ แซ่บค่ะ ขอบคุณนะคะที่ แซ่บเด้อค่ะนะคะ แซ่บค่ะ ขอบคุณนะคะที่ครูบินเน้นหนัง <laughs> หนังไก่ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาทานข้าวเที่ยงนะคะ มาทานข้าวเที่ยง หม้อใหญ่นะคะ เฮ็ดให้เด็กน้อยนำ คุณครูก็เฮ็ดเองนำนะคะ เฮ็ดนำ ก็คือทำให้เด็กทานนะคะ ทำให้เด็กทาน เฮาก็มีเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่อันนี้คุณนะคะ ของแซ่บมื้อนี้ก็มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินแกง สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาทานข้าวเที่ยงนะคะ มาทานข้าวเที่ยง เผ็ดฟักทองนะคะ กับคุณครูบินค่ะนะคะ มื้อนี้เฮ็ดเองค่ะ ทำเอง เมนูลงมือทำเองนะคะ หม้อใหญ่นะคะ มื้อนี้เปลี่ยนมุมค่ะ จากมุมด้านหลังมามุมด้านหน้านะคะ เปลี่ยนมุมนะคะ มื้อนี้ก็ได้ข้าวนะคะ ข้าวมานะคะ ได้ มื้อนี้เปลี่ยนมุมค่ะ จากมุมด้านหลังมามุมด้านหน้านะคะ เปลี่ยนมุมนะคะ มื้อนี้ก็ได้ข้าวนะคะ ข้าวมานะคะ ได้ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาทานข้าวเที่ยงนะคะ มาทานข้าวเที่ยง แซ่บเด้อค่ะนะคะ รับชมคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะ นะคะ ยั่วนะ ฟักทองแซ่บๆ ค่ะ คุณครูบินก็ตักเอาแต่ฟักทองมานะคะ เน้นฟักทองนะคะ เน้นบักอึนะคะ ของแซ่บนะคะ ยั่วนะ ฟักทองแซ่บๆ ค่ะ คุณครูบินก็ตักเอาแต่ฟักทองมานะคะ เน้นฟักทองนะคะ เน้นบักอึนะคะ ของแซ่บ มื้อนี้ก็ได้แกงเผ็ดค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้แกงเอง มีฟักทองนะคะ มีเนื้อไก่นะคะ มีฟักทอง มีเนื้อไก่ เด็กน้อยก็เน้นแต่เนื้อไก่ค่ะ เพราะเด็กน้อยกินผักบ่เป็นเนาะค่ะ ก็จะกินแต่เนื้อไก่ คุณครูมักพิเศษคือฟักทองนะคะ ตักมาแต่ฟักทอง <laughs> แซ่บเด้อค่ะนะคะ แซ่บเด้อค่ะนะคะ รับชมคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะ ครูบินเน้นหนัง <laughs> หนังไก่ หม้อใหญ่นะคะ เฮ็ดให้เด็กน้อยนำ คุณครูก็เฮ็ดเองนำนะคะ เฮ็ดนำ ก็คือทำให้เด็กทานนะคะ ทำให้เด็กทาน แซ่บเด้อค่ะนะคะ มื้อนี้เปลี่ยนมุมค่ะ จากมุมด้านหลังมามุมด้านหน้านะคะ เปลี่ยนมุมนะคะ มื้อนี้ก็ได้ข้าวนะคะ ข้าวมานะคะ ได้ เฮาก็มีเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่อันนี้คุณ นะคะ ยั่วนะ ฟักทองแซ่บๆ ค่ะ คุณครูบินก็ตักเอาแต่ฟักทองมานะคะ เน้นฟักทองนะคะ เน้นบักอึนะคะ ของแซ่บ หม้อใหญ่นะคะ เฮ็ดให้เด็กน้อยนำ คุณครูก็เฮ็ดเองนำนะคะ เฮ็ดนำ ก็คือทำให้เด็กทานนะคะ ทำให้เด็กทาน คุณครูมักพิเศษคือฟักทองนะคะ ตักมาแต่ฟักทอง <laughs> เผ็ดฟักทองนะคะ กับคุณครูบินค่ะนะคะ มื้อนี้เฮ็ดเองค่ะ ทำเอง เมนูลงมือทำเองนะคะ หม้อใหญ่นะคะ มื้อนี้เปลี่ยนมุมค่ะ จากมุมด้านหลังมามุมด้านหน้านะคะ เปลี่ยนมุมนะคะ มื้อนี้ก็ได้ข้าวนะคะ ข้าวมานะคะ ได้ มื้อนี้ก็ได้แกงเผ็ดค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้แกงเอง มีฟักทองนะคะ มีเนื้อไก่นะคะ มีฟักทอง มีเนื้อไก่ คุณครูมักพิเศษคือฟักทองนะคะ ตักมาแต่ฟักทอง <laughs> มื้อนี้เปลี่ยนมุมค่ะ จากมุมด้านหลังมามุมด้านหน้านะคะ เปลี่ยนมุมนะคะ มื้อนี้ก็ได้ข้าวนะคะ ข้าวมานะคะ ได้ มื้อนี้เปลี่ยนมุมค่ะ จากมุมด้านหลังมามุมด้านหน้านะคะ เปลี่ยนมุมนะคะ มื้อนี้ก็ได้ข้าวนะคะ ข้าวมานะคะ ได้ หม้อใหญ่นะคะ เฮ็ดให้เด็กน้อยนำ คุณครูก็